คลิปวิดิโอ เตือนภัย แค่ขับรถไม่พอใจตามประกบข้าง ก่อนที่จะเปลี่ยนรถขี่ตามเข้าไปหาเรื่องถึงบ้าน ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ย่านไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี หลังได้รับการติดต่อจากนายสมชาย นามสมมุติ อายุ สามสิบสอง ปี เจ้าของคลิปจากกล้องหน้ารถ ถึงกรณีที่มีการขับรถปาดหน้ากันบริเวณสี่แยก และได้มีการพูดในทำนองว่าทำไมไม่ขับรถให้ช้าๆลงหน่อย ต่อมาทำให้เจ้าของรถกระบะตู้ทึบไม่พอใจ ขับรถตามมาถึงหมู่บ้าน ก่อนที่จะเปลี่ยนรถจากกระบะเป็นรถจักรยานยนต์อย่างรวดเร็ว ซึ่งไม่ทราบว่าเอารถจักรยานยนต์ของใครมา และขี่เข้ามาหาเรื่องถึงหน้าบ้าน นายสมชายได้เล่าว่า เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ตนและพ่อกับแม่กำลังจะกลับบ้าน โดยต้องผ่านบริเวณสี่แยกนี้ประจำ ซึ่งเป็นแยกเล็กๆ ไม่มีไฟแดง และตนก็ขับรถตามคันหน้าออกมา จากนั้นติดติดกัน แต่รถกระบะตู้ทึบที่มาจากทางตรงกลับไม่ชะลอรถ และพยายามเบียดแทรกเข้ามาจนผ่านหน้ารถของตนไป ตนจึงเปิดกระจกตะโกนออกไปว่า โหย ทางแยกเบาบ้างดิ โห ขับรถ ก่อนจะขับออกมาจนกระทั่งใกล้ถึงหมู่บ้าน ก็เห็นทางกระจกหลังว่ามีรถกระบะพยายามขับจี้ตามมา ก่อนที่รถคู่กรณีจะขับมาประกบด้านข้าง พร้อมกับลดกระจกลงมามองหน้า แต่ตอนนั้นตนได้ขับรถเลี้ยวเข้าหมู่บ้านมาแล้ว ก็ไม่คิดอะไร จนกระทั่งกำลังถอยรถเข้าจอดในบ้านของตัวเองก็พบว่ามีผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์ตามมา ซึ่งตนจำได้ว่าเป็นคนขับรถกระบะตู้ทึบที่มีปัญหากัน พอคู่กรณีมาจอดหน้าบ้านก็ตะโกนด่าตนตามคลิป ก่อนที่จะขับรถออกไปและตะโกนด่าตลอดทาง พอตนเดินตามออกมาที่หน้าบ้าน ก็เห็นเขารับผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นไปด้วย คาดว่าน่าจะเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์คันดังกล่าว ตนย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ได้ประมาณสี่ปีแล้ว ไม่เคยมีปัญหา หรือมีเรื่องกระทบกระทั่งกับใคร และไม่คุ้นหน้าคู่กรณีด้วย คิดว่าไม่ใช่คนในพื้นที่ แต่ก็ยังสงสัยว่าเขาเอารถจักรยานยนต์มาจากไหน จะว่าเพื่อนหรือคนรู้จักขี่มาเจอกัน และขอยืมรถก็พอดีเกินไป หรือว่าเขาจอดรถข้างทาง และขอยืมคนที่ขี่รถไป มาก็ไม่ทราบ แต่การกระทำแบบนี้ก็ถือว่าคุกคามความปลอดภัยเป็นอย่างมาก อยากเตือนว่าโชคดีที่ตนเป็นคนใจเย็น ถ้าเป็นคนอื่นเขาคงมีเรื่องกันไปแล้ว ต่อมาตนเห็นว่าไม่ค่อยปลอดภัย เพราะที่บ้านมีพ่อกับแม่อยู่ด้วย ก็กลัวว่าเขาจะกลับไปตามเพื่อนหรือไม่ยอมจบ กลัวว่าจะมีอันตรายจึงได้เข้าแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรไทรน้อย เพื่อลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานสุกัญวลีสุวรรณรายงาน